หลับตา
สดชื่นสดชื่นสดชื่น
พอแล้วลูกมันเปียกหน้าหมดเนี่ยขอบคุณขอบคุณนะหวานก่อน
น้าหวานเอาแตงโมมาให้ ขอบคุณใครพูดชื่อด้วยครับ ขอบคุณ ขอบคุณ
น้าหวานน้าหวาน
น้าหวานเป็นคนเอามาให้นะ
ขอบคุณหมามิเฉย
อัพยามอร่อยอร่อย
รสชาติเป็นไงนะ
อร่อยไหมคะ เปรี้ยว
หวานสิหวาน
หวานไหมคะ
หวาน
หวานโอ้พูดชัดมากอันนี้นะ
วันนี้
เฮ้ย เก่งสุดๆเก่งสุดๆ
น้าหวานสวยไหมน้าหวานสวย มากมากไหมครับ
สวย มาก
เต็งที่อะไร
เย้ เก่งสุดๆเลย
โอ้โห ดูอีกเหรอ อยากดูอะไรอีก น้องอยากดูอะไรอีก โอ้ยตายแล้วอยู่
หอมด้วยหอมด้วย
โอ้ยยา
เอา อันนี้ตลก พ้นพ้นอันนี้ตลก
หน่อยไซเคิล เอาเขิน
เขินเขิน
โอ้โห ดูอีกเหรอ อยากดูอะไรอีก น้องอยากดูอะไรอีก โอ้ยตายแล้ว
หอมด้วยหอมด้วย
ปั่นกี่ขา ห้าเลยเหรอ
เต้นตามไม่เป็นนะฮะกับแพนเค้กนะฮะ
แล้วเพิ่งรู้ว่าคิรินเล่นเรื่องนี้ด้วยนะฮะ งงมากดูอีกเหรอ อยากดูอะไรอีก น้องอยากดูอะไรอีกน้องอยากดูอะไรอีก
ขอขออีกครั้งเดียวครั้งเดียว
อ่ะลงไปเร็วลงไปเร็ว
เดียว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยตายแล้ว
หอมด้วยหอมด้วย
โอ้ยยา
แล้วก็แบบอ้อนอ้อนด้วยอ้อนแบบอ้อนนานๆกอดด้วยกอดด้วยกอด
โอ้ยตาตากุ้มกิ่วมาก
ปั่นกี่ขา ห้าเลยเหรอ
โอ้โห